สวัสดีค่ะ มาพบกันกับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดง แล้วก็แอดมินคนนี้คนเดิมในช่องเด็กเก็บบอลช่องนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังข่าวกัน เรามาพูดคุยหลังเกมกันนิดนึงก็แล้วกันนะ อยากจะบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยมันมีจังหวะใจหายใจคว่ำเยอะเหมือนกันนะในเกมนี้เนี่ย เริ่มที่นาทีแรกเลยก็แล้วกัน แฮร์รี่แม็กไกวร์เกือบจะต้องออกจากสนามนะคะเพื่อนๆ รู้สึกว่าหัวจะไปโขกกับนักเตะของฟูแล่ม แล้วก็มีรอยแตกเล็กๆด้วย แต่ประเด็นก็คือแกก็ยังอุตส่าห์ทนเล่นต่อได้นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอาการน่าเป็นห่วงมากๆ แถมเกมเนี่ยก็ต้องหยุดประมาณเกือบสัก 3 นาทีนะ แต่สุดท้ายแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ยืนยันว่าจะไม่ออกนะคะ แล้วก็ยังคงสู้เพื่อทีมนะ ก็ต้องยกย่องในจุดนี้นะคะและก็อยากจะบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยแฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นเล่นโคตรดี ยังไงก็ต้องชื่นชมนะคะเกี่ยวกับจังหวะนี้ แต่ในนาทีที่ 8 อยากจะบอกว่าก็เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์นี่แหละที่ทำให้ทีมไม่ได้ประตูขึ้นนำ โดยจังหวะนั้นเนี่ยเป็นจังหวะฟรีคิกของคริสเตียนเอริกเซน แล้วก็เปิดบอลมาให้กับทางอเลฮานโดกานาโช แล้วกานาโชก็ปาดคืนกลับไปให้กับสกอตแม็กโทมิเนยิงประตูเข้าไปนะคะ แต่ประเด็นก็คือในจังหวะนั้นเนี่ยแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่ได้มีส่วนกับลูกนี้ ด้านไปยืนล้ำหน้าแบบนิดเดียวนะคะ นิดเดียวแบบนิดจริงๆอ่ะ ซึ่งกรรมการก็ใช้เวลาในการตรวจสอบ VAR นานมากๆเลยนะคะ ประมาณสัก 3 นาทีนะ ตรงนี้เนี่ยลุ้นกันสุดๆว่าจะได้ประตูกันหรือเปล่า แต่สุดท้ายถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์จะไม่ได้สัมผัสลูกฟุตบอลแม้แต่นิดเดียว แต่กรรมการมองว่าตอนที่เขายืนล้ำหน้าเนี่ยเขาก็พยายามกระโดดเอาขาเนี่ยเหยียดให้ลูกฟุตบอลนั้นมันเข้าประตูไปให้ได้นะคะ ซึ่งมันเป็นเหมือนกับการพยายามเล่นฟุตบอล แล้วมันก็ต้องทำให้กองหลังของฟูแล่มเนี่ยเข้ามาเบียดกับเขานะคะ กรรมการเขามองว่าลูกนี้เนี่ยแฮร์รี่แม็กไกวร์มีส่วน ก็เลยถูกริบประตูคืนไปนะ ตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างเสียใจเลยนะคะสำหรับแอดมินเนี่ยเสียดายมากๆและหลังจากนั้นเกมเนี่ยก็เล่นกันแบบทรงๆนะคะ ทำอะไรกันไม่ได้เลยนะ ทั้งปีศาจแดงแล้วก็ฟูแล่ม แล้วมันก็มีบางจังหวะเนี่ยปีศาจแดงเกือบจะโดนด้วยนะคะ แต่ก็ยังดีที่มีอังเดโอนาน่ายังเหนียวอยู่นะคะ เกมนี้ไม่ทำให้ผิดหวัง สุดท้ายเกมเนี่ยก็มาสู่ในช่วงนาทีที่ 90+1 นะคะ ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะขลุกขลิกอยู่ที่หน้ากรอบเขตโทษของฟูแล่มนะคะ ขลุกขลิกไปขลุกขลิกมาบอลมาเข้าเท้าของบรูโน่ แล้วก็ล็อกทีนึงนะคะ แล้วสุดท้ายก็ยิงด้วยขวาเข้าไปนะคะ ซึ่งลูกนี้เนี่ยมีค่าเพียงพอที่ทำให้ปีศาจแดงสามารถคว้า 3 แต้มมาได้นะคะ ก็ต้องชื่นชมบรูโน่ลูกนี้ด้วย เอาตรงๆถ้าเป็นนักเตะคนอื่นๆเนี่ยแอดมินเชื่อว่ายิงออก แต่บรูโน่เนี่ยแกยิงเข้านะคะ ก็ต้องขอยกนิ้วให้เลยอะนะก็เป็นอันจบเกมนะคะ สุดท้ายปีศาจแดงก็คว้า 3 แต้มมาได้นะคะ เกือบจะแบบงานเข้าเหมือนกันนะคะเนี่ย ทีนี้เรามาต่อกันที่หลังเกมกับบรูโน่ เฟร์นันเดสกันหน่อยดีกว่านะคะ มาดูซิว่าหลังเกมเนี่ยเจ้าตัวรู้สึกยังไงบ้าง ที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ในการพาทีมเอาชนะเกมเมื่อคืนนะคะ โดยหลังเกมบรูโน่ก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณว่าในเกมนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่าเราเนี่ยสู้เพื่ออะไร เราสู้เพื่อความเชื่อของทุกๆคน ทุกคนจะต้องสู้และสุดท้ายผมก็ทำประตูได้ 3 แต้มมันสำคัญมาก เรารู้ถึงตำแหน่งของเรา เราต้องการผลการแข่งขัน มันสำคัญมากสำหรับเราที่จะเก็บ 3 แต้ม ในวันนี้เราจำเป็นจะต้องเก็บแต้มเพื่อสร้างบางสิ่งบางอย่าง เราต้องเริ่มต้นจากที่ไหนสักแห่ง เพราะเรามีเกมสำคัญรออยู่ในหลังจากนี้ ในเกมนี้เนี่ยทุกคนมีความสำคัญกันหมดนะ แต่ผมจะขอพูดถึงกองหลังของผมหน่อยก็แล้วกัน พวกเขาเนี่ยทำหน้าที่กันได้ดีมากๆ แฮร์รี่แม็กไกวร์เขายอดเยี่ยมสุดๆ วันนี้เขาเป็นคนที่สำคัญกับเราที่สุด ส่วนสำหรับจอห์นนี่อีแวนกับลาเฟวาราน พวกเขาทั้งคู่ก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน เขาแสดงออกถึงความชัดเจนว่าเขามีความใจสู้แบบสุดๆ และพยายามกระตุ้นทีมอยู่เสมอ ทุกคนมีความสำคัญนั่นแหละ ผมก็ไม่อยากจะโฟกัสนักเตะแค่บางคนมากจนเกินไป ทุกคนล้วนสำคัญกับทีม แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในเกมนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์เขาโดดเด่นสุดๆ เขากำลังทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากๆ และผมหวังว่าเขาจะรักษามาตรฐานของเขาแบบนี้ต่อไป ในหลังจากนี้เราจะต้องพบกับโคเปนเฮเกน มันไม่สำคัญหรอกว่าเราจะเจอกับใคร สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องคว้าชัยชนะให้ได้ เพื่อที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป เราต้องแสดงให้เห็น passion และคุณภาพของเราในวันนี้ให้ได้อีกครั้ง ในเกมวันนั้นผมรู้สึกว่าพวกเรานี่มีความสามารถมากกว่าในเกมวันนี้อีกนะ และเราจะต้องแสดงมันออกมาให้เห็น บรูโน่เขาก็พูดปลุกใจเพื่อนๆเอาไว้แบบนี้เลยนะคะ จริงๆในเกมนี้เอาตรงๆถ้าดูกันแบบรวมๆเนี่ยบรูโน่ก็ทำอะไรไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่นะ ถ้าพูดกันตรงๆ แต่ก็ยังดีนะคะที่ยังอุตส่าห์ทำประตูได้นะคะ ยังไงตรงจุดนี้เนี่ยก็ต้องยกเครดิตให้กับบรูโน่ด้วยก็แล้วกันนะ ทีนี้เรามาต่อกันที่กุนซือผมสวยกันหน่อยดีกว่านะคะ กับเอริก เทนฮาก ณ ปัจจุบันนี้คงไม่มีใครที่จะดีใจไปมากกว่าเขาแล้วนะคะ ที่เกมเมื่อคืนเนี่ยเอาชนะมาได้ โดยหลังเกมค่ะเอริก เทนฮากก็บอกประมาณว่า ความพ่ายแพ้2ครั้งใหญ่เนี่ยแน่นอนมันทำให้ทุกคนไม่พอใจเป็นอย่างมาก นั่นมันไม่ใช่มาตรฐานของเรา และเราก็ไม่ต้องการอะไรแบบนั้น เราจะต้องรีบปรับปรุงและตอบสนอง ผมคิดว่าเราเห็นกันแล้วนะว่าเราเปลี่ยนแปลงมันได้ มันเป็นผลการแข่งขันที่ดี และเราก็มีความสุขกับมัน นักเตะคนหนึ่งที่ผมจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลย ก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์ เกมนี้เขาโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมมากๆ มีความเป็นผู้นำสูง แต่มันก็ไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวที่ทำหน้าที่ได้ดี ทุกๆคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเช่นกัน เพราะมันคือทีม มันคือสปิริตของทีม พวกเขาพร้อมที่จะสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ไปด้วยกัน เราจะต้องแสดงให้เห็นในทุกๆเกม เราได้เห็นการปรับปรุงในวันนี้ และเราจะต้องรักษามาตรฐานแบบนี้ต่อไป มันเกี่ยวกับช่วงเวลานะ ผู้เล่นจะต้องตระหนักในสิ่งนั้น นี่คือคำตอบที่ถูกต้อง คุณต้องโฟกัสไปในช่วงเวลาหนึ่ง และผู้เล่นระดับท็อปก็ทำสิ่งนั้น และแน่นอนบรูโน่คือผู้เล่นระดับท็อป และเขามักจะแสดงสิ่งพิเศษออกมาในช่วงเวลาที่วิกฤต เบื้องต้นเอริกเทนฮากก็บอกเอาไว้ประมาณนี้นะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยนักข่าวก็ถามต่อ แล้วนัดต่อไปที่คุณจะต้องเจอกับโคเปนเฮเกนล่ะ คุณรู้สึกยังไงบ้าง ถ้าคุณไม่ชนะเกมนั้นเนี่ย คุณอาจจะตกรอบได้นี่ เอริกเทนฮากก็บอกประมาณว่าเกมนั้นหรอ ยังไงเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก เราต้องเอาชนะพวกเขาให้ได้ มันไม่สำคัญหรอกว่าคู่แข่งจะเป็นใคร เราจะต้องเตรียมพร้อมในเกมนั้น และทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะพบกับโคเปนเฮเกน เอริกเทนฮากก็บอกเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาต่อกันที่ข่าวความลับกันหน่อยดีกว่านะคะ เพราะมันมีการเปิดเผยจากนักข่าวท่านหนึ่งนะคะว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยกรรมการได้มีการมาบอกให้เอริกเทนฮากเปลี่ยนตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกด้วยนะคะ แต่แฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นใจสู้ไม่ยอมออกซะอย่างนั้น โอ้โห อย่างที่บอกนะคะ เกมเมื่อคืนถ้าใครดูเนี่ยก็น่าจะทราบได้ว่ามันมีจังหวะกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นในนาทีแรกๆเลยนะคะ แฮร์รี่แม็กไกวร์หม่งโดนหัวไหล่ของนักเตะฟูแล่ม ซึ่งในตอนนั้นแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ถึงกับมึนเลยนะคะ ทำให้กรรมการต้องรีบเป่าหยุดเกมเลยนะ เพราะมันมีอาการบาดเจ็บที่หัวนะคะ อาจจะมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นได้ แต่สุดท้ายก็กัดฟันแล้วก็อยู่สู้ต่อ และเขาก็อยู่จนจบเกมด้วยนะคะ ที่สำคัญนะ แต่ประเด็นก็คือมันมีนักข่าวอย่างลอร่า เป็นนักข่าววงในสายนิวคาสเซิลนะ ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับปีศาจแดงนะคะ แต่เธอเนี่ยออกมาโพสต์ทวิตเตอร์นะคะว่าสิ่งที่เธอรู้มาเนี่ยก็คือในช่วงครึ่งหลัง ผู้ตัดสินเกมเมื่อคืนที่ชื่อว่าจอห์นบุ๊กเนี่ยค่อนข้างกังวลกับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะ แล้วก็ได้เดินมาบอกเอริกเทนฮากข้างสนามนะคะว่าควรจะเปลี่ยนแฮร์รี่แม็กไกวร์ออก เพื่อที่จะไม่ทำให้เขามีอาการบาดเจ็บไปมากกว่านี้ เพราะว่าถึงแม้จะไม่แสดงอาการออกมาแต่มันก็น่าเป็นห่วง เพราะมันเป็นอาการบาดเจ็บที่หัว ซึ่งแถมในเกมนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าตัดเกรดออกมาแล้วเนี่ยแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้คะแนนมากที่สุดในทีมเลยนะคะ อ้อมีเรื่องนึงที่แอดมินสงสัยนะ เผื่อใครรู้เนี่ยมาบอกแอดมินด้วย คือเรื่องเกี่ยวกับ Man of the Match ค่ะ แอดมินเข้าไปอ่านในเว็บไซต์ของปีศาจแดง เว็บไซต์ก็ไม่ได้บอกเอาไว้นะคะ บอกเอาไว้แค่ว่านักเตะ 4 คนนี้เนี่ย ใครสมควรที่จะได้รับ Man of the Match เพราะสโมสรชื่นชมนักเตะ 4 คนนี้ไว้นะคะ ก็คือบรูโน่ เฟร์นันเดสที่ทำประตูได้ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ที่เกมนี้เนี่ย แอดมินคิดว่าเขานี่แหละเป็น Man of the Match แล้วก็มีอังเดร โอนาน่า สโมสรก็คิดว่าสมควรเหมือนกันที่จะได้ แล้วก็คนที่ 4 ก็คืออาเลฮันโด กานาโชนะคะ คือสโมสรเนี่ยเขียนเอาไว้ประมาณว่านักเตะ 4 คนนี้ทำผลงานได้ดีมากๆ แล้วคุณคิดว่าใครกันนะที่เหมาะกับ Man of the Match แต่ก็ไม่ได้บอกเอาไว้นะคะว่าเกมเมื่อคืนเนี่ยใครสุดท้ายแล้วได้รางวัลนี้ไปนะคะ ถ้าใครมีข้อมูลก็บอกแอดมินหน่อยก็แล้วกันนะ หรือถ้าไม่มี Man of the Match เนี่ยเพื่อนๆคิดว่าใครกันนะที่เหมาะสมกับรางวัลนี้ ยังไงก็คอมเมนต์บอกแอดมินด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ ก่อนจะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่ในคลิปตอนเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ